สวัสดีครับ เอ๋ Wactharasak Noppharat นะครับ หลวงเอ๋นะครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาจาก ไปงานนะของบริษัทนะครับ แล้วก็ มาทักทายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน และก็มิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนนะครับ ทุกประเทศเลยนะครับ ที่อยู่ต่างแดนทุกๆประเทศนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเมนูเลยนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันสุดยอดมากนะครับ กับกับสิ่งที่ได้รับนะครับ สิ่งที่ไปนะครับ ตามคลิปนะ ตามคลิปที่ผมได้ให้ดูเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นะครับ สังคม และตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะนะณตอนนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดนะครับ ของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพนะ ตลาดสุขภาพเนี่ย ที่เติบโตมากที่สุด นะครับ ณ เวลานี้นะครับ ในระยะในระยะเวลาแค่สี่ปีเนี่ย เพราะ ตัวของ Product นะ Option เนี่ย ของสินค้าเนี่ย มันตอบโจทย์ ได้ดีมาก นะครับ เหมือนยกตัวอย่างผมเนี่ย เป็นมะเร็งในก้อนไขมันนะครับ หายด้วยชุดโปรแกรมดูแลสุขภาพ รีบอร์นนะครับ แล้วก็ ไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่นะครับ ไม่ต้อง ให้เคโม ไม่ต้องฉายแสงนะ ไม่ต้องใช้ยาโรงพยาบาลเลยนะครับ ผ่าตัด มาก็ ใช้ยา โรงพยาบาลตอนที่อยู่โรงพยาบาลแค่นั้นเองนะครับ อยู่โรงพยาบาลห้าวันนะ หมอก็ให้กลับ แล้วก็ให้มายาฆ่าเชื้อกับ ยา แก้ปวดปลายประสาทแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ยา อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับ และหลังจากหมอนัดตรวจไปพบหมอก็ไม่มียานะ มีแต่ยาแก้ปวดปลายประสาท แล้วก็เล่ารอบล่าสุดเนี่ย ไม่มียาเลย หมอหมอจากอาจารย์หมอนี่ไม่เคยยิ้มเลยนะ คุยกับผมไม่เคยยิ้มเลย ตั้งแต่เริ่มรักษามานะ มารอบล่าสุดเนี่ยอาจารย์หมอยิ้มนะ บอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ นะครับหมอขอขอติดตามดูอาการหน่อยนะ ทุกหกเดือนนะครับ ก็ มัน เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ได้ดีมากนะ คนที่ มีโรคประจำตัวมะเร็งนะ เบาหวานความดันไขมันนะไทรอยด์ไต นะครับ สะเก็ดเงินนะครับ ผมผมบอกตรงนี้ได้เลยว่า คุณสามารถที่จะหายได้แน่นอนนะครับ โดย ผมบอกตรงนี้ว่ามันไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ยา แต่มันเป็นอาหารเซลล์ที่ ให้มาต่อต้านนะกับโรคที่มีในร่างกายนะครับเมื่อเมื่อเซลล์เราแข็งแรงเนี่ยเซลล์เราบริสุทธิ์เซลล์เราแข็งแรงเนี่ยมันก็สามารถที่จะต้านกับ เชื้อโรคต่างๆได้ นะครับแล้วก็ โรคพวกนี้มันก็จะแพ้ไป นะมันจะต่างกันกับกับ การที่ เรารักษา แบบ สารเคมีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันเป็นทาง มันเป็นทางเลือกนะครับ ที่ผมกำลังพูดเนี่ยคือมันคือทางเลือก ทางเลือกที่เรา ไม่ต้องเสี่ยง นะไม่ต้องเสี่ยง คือ เรา ดูแลสุขภาพตัวเราเองได้นะจากโภชนาการอาหาร แต่อีกทางหนึ่งนะครับก็ ไปให้คุณหมอตรวจนะครับนั่นคือเป็นทางที่ถูกต้องเพราะเราจะได้รู้แน่ชัดว่าเราเป็นอะไรควรรักษาแบบไหน นะครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง นะครับแต่ในอีกส่วนหนึ่งในการ ดูแลและก็บำบัด สุขภาพร่างกายเราเองเนี่ยสำคัญที่สุด นะเพราะ ถ้า โภชนาการอาหารไม่ดี คุณไม่สามารถที่จะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนได้เซลล์ที่บริสุทธิ์ขึ้นมาทดแทนได้เนี่ย ในการรักษาในทางการแพทย์ นะครับก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนักนะครับ เพราะว่า เชื้อเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันก็ มันก็ ไม่ตายนะไม่หายนะครับอย่างเช่นเชื้อมะเร็งเนี่ยเป็นเชื้อที่รักษายากมากนะ เพราะฉะนั้น ก็เลยเอามา มาแบ่งปันให้ให้กันนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจจะบอกว่าถามว่าเอ้ย มันแพงไหมมันแพงใช่ไหม ผมบอกตรงนี้นะครับว่า ถูกกว่าไปหาหมอถูกกว่าไปรักษา นอนโรงพยาบาลเยอะนะครับ เตียงที่แพงที่สุดนะครับก็คือเตียงอของทางโรงพยาบาล นะครับบางครั้งเนี่ยเราไปพัก โรงแรมหรูๆห้าดาวนะ ยังยังถูกกว่า เตียงโรงพยาบาลอีก นะครับที่ที่ผมเอามาพูดเนี่ยผมแค่เอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าการรักษา สุขภาพของตัวเองเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับได้ เหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับก็คือการดูแล สุขภาพจากภายในนะครับแล้วก็ ดูแลด้วยก็เรียกว่าโภชนาการบำบัดนะครับคือโภชนาการอาหารที่ถูกต้องและก็ ตัวช่วยนะในการ ในการกระตุ้นการเสริมสร้างเซลล์ใหม่ที่บริสุทธิ์ขึ้นมานะครับ มันก็มีหลากหลายหลากหลายยี่ห้อนะ ทุกยี่ห้อก็บอกว่าดีแหละครับ ทุกยี่ห้อ แต่ ที่ผมมาพูดถึงเนี่ย มันคือ สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมสัมผัสมาด้วยตัวเองนะที่ผมสัมผัสมาด้วยตัวเอง ว่า มันดีจริงๆ ผมหายจริงๆนะครับ ก็เลยเอามามาคุยให้ฟังกันนะเพื่อเป็นการยืนยัน นะครับว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะ กินใช้มีรายได้ได้เที่ยวฟรีนะครับกับ Legacy นะครับก็ เอามาฝากกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเสนอให้กับทุกทุกคนอีกนะครับก็ รักหลวงเอ๋น้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับสวัสดีครับ
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย